จากความมืดมิดระหว่างเดินป่า ไม่นานแสงสีทองที่เส้นขอบฟ้าก็เริ่มฉายแสง พร้อมๆกับทะเลหมอกเรียงตาม เรือนยอดหมู่ไม้ และภูเขาที่อยู่ไกลออกไปเบื้องหน้า เพียงชั่วครู่ แสงแดดส่องผ่านความร้อนสู่หยดน้ำบนยอดหญ้า และไอหมอกเบื้องหน้าที่ค่อยๆระเหยช้าๆ ท่ามกลางความหนาวเหน็บที่ระดับความสูง 2,285 เมตร ยอดเขาที่สูงเป็นอันดับ2ของประเทศไทย ถือเป็นรางวัลจากความเหน็ดเหนื่อย และได้ชื่อว่าคุณคือผู้พิชิตยอดดอยผ้าห่มปก
ถึงสุดมันยอดดอยผ้าห่มปกแล้วทุกคน
ตรงปกอยู่นะ 9 กิโล จะหาซื้อสายรัดก่อน ขอบคุณครับ
จากอำเภอเชียงดาวสู่อำเภอฝางกับกระเป๋าใบหนักของผม ถึงแม้ว่าจะเป็นการสะพายและวางไว้บนเบาะ แต่มันก็ดึงหลังทำให้ปวดเอาไม่น้อย
โอเค
หลังจากนั้นผมก็ออกเดินทางต่อ โดยมีจุดหมายแรกนั่นก็คือบ่อน้ำพุร้อนฝาง ที่ทำการอุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปก หลังจากนั้นกระเป๋าก็หลุด
จอดรถมัดอีกรอบที่สอง คราวนี้น่าจะโอเคกว่า
เวลาบ่ายโมงเศษที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว อาหารประจำชาติไทยในเมนูผัดกะเพราไข่ดาวที่มารับบทเป็นมื้อกลางวัน ต่อจากนั้นก็ไปปั๊มตราอุทยาน พร้อมถ่ายรูปน้ำพุร้อนที่พุ่งออกมาจากใต้พิภพ สมควรแก่เวลาก็ออกเดินทางต่อ โดยเราจะเดินทางไปยังจุดหมายของเราในครั้งนี้ นั่นก็คือการพิชิตยอดดอยผ้าห่มปก โดยในวันนี้เราจะไปพักที่ลานกางเต็นท์กิ่วลม ซึ่งเป็นลานกางเต็นท์ที่สูงที่สุดในประเทศไทยครับ สำหรับเส้นทางมุ่งขึ้นสู่ลานกางเต็นท์กิ่วลม ผมยอมรับตรงๆเลยว่าทางชันมาก สำหรับใครที่ไม่ชำนาญกับการขับรถขึ้นเขา ก็สามารถติดต่อรถของชาวบ้านที่ทำการอุทยานแห่งชาติดอยผ้าห่มปกได้ครับผม และนี่ก็จะเป็นไฮไลท์บางช่วงบางตอนเกี่ยวกับเส้นทางที่มุ่งหน้าขึ้นสู่ลานกางเต็นท์กิ่วลม ในสมัยก่อนว่ากันว่าถนนที่จะขึ้นไปลานกางเต็นท์กิ่วลมนะครับ เป็นทางดินลูกรัง ซึ่งเดินทางลำบากมาก โดยเฉพาะในหน้าฝนเจ้าหน้าที่ถึงขั้นต้องใช้โซ่พันล้อ ซึ่งกว่าจะเดินทางไปถึงลานกางเต็นท์กิ่วลมแต่ละทีจะต้องใช้เวลาเป็นวัน และนั่นก็กลายเป็นตำนาน ซึ่งในปัจจุบันทางการได้มีการตัดทางเป็นทางคอนกรีต ขึ้นสู่ลานกางเต็นท์กิ่วลมได้โดยสะดวกแล้วครับ
อากาศตอนนี้คือเริ่มเย็นแล้วตอนเนี้ย
ถือว่าเป็นเรื่องปกติของการขับรถบนเขา โดยเฉพาะบริเวณมุมอับที่เป็นโค้ง เพื่อส่งสัญญาณบอกรถที่อยู่ในโค้ง เพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุได้ครับ
แต่ว่าหมอกเยอะมาก ได้อีก4 กิโล สู้ๆ อันนี้คือทางขึ้นเนินนะ โอ้โห รถสู้ชี
ถ้าพูดถึงลานกางเต็นท์กิ่วลม ก็ถือได้ว่าเป็นลานกางเต็นท์ที่สูงที่สุดในประเทศไทย ซึ่งสูงกว่าลานกางเต็นท์ดงสนของดอยอินทนนท์ ซึ่งเป็นตัวการันตีได้ว่า ยิ่งความสูงมากเท่าไหร่ ความหนาวยิ่งมากขึ้นเท่านั้น โดยผมจะค้างคืนที่นี่ และตื่นตอนตี 3เพื่อไปพิชิตยอดดอยผ้าห่มปก ดวงอาทิตย์ที่เริ่มบ่ายคล้อยลงมาทุกๆที ผมจึงมานั่งทานข้าวที่ร้านสวัสดิการของที่ทำการ ถูกต้องครับผม อาหารประจำชาติไทยเช่นเคย อยู่ง่าย กินง่าย เที่ยวที่ไหนก็ไม่ลำบาก แต่ถ้ากินผักบ้างก็ดีนะ ด้วยความที่วันนี้เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ ถึงแม้ว่าผมจะเดินทางมาคนเดียว แต่มีเพื่อนอยู่ที่ลานกางเต็นท์เยอะมาก ซึ่งส่วนใหญ่ก็มีจุดหมายเดียวกัน ในช่วงเวลาสุดท้ายก่อนดวงอาทิตย์จะลับขอบฟ้า ผมว่าที่ดอยผ้าห่มปกก็เหมาะกับการชมแสงเย็นเหมือนกันนะ ดวงอาทิตย์ที่ค่อยๆลอยลับลงไปหลังหุบเขาที่สลับซับซ้อนกับอ่างเก็บน้ำรูปหัวใจที่อยู่ข้างล่าง ย้ำเตือนว่าถึงเวลาต้องนอนแล้ว
11 องศานะครับ ก็มาอยู่ในเต็นท์ก็อุ่นขึ้นหน่อยพรุ่งนี้ก็นัดกับพี่ๆอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะขึ้นไปพิชิตยอดดอยผ้าห่มปกกัน โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ แสงเช้ายอดดอยผ้าห่มปก
ตื่นเช้าในเวลา 3 นาฬิกา เพื่อที่จะต้องเดินเท้าไปยังจุดสูงสุดของดอยผ้าห่มปก ทางเดินขึ้นดอยผ้าห่มปก ต้องขอบอกเลยว่า มีทางชันกับชันกับชันแล้วก็ชัน ระยะทางประมาณ3กิโล600 เมตร ทางเดินค่อนข้างซับซ้อนมากครับทุกคน ใครที่เป็นมือใหม่นะครับ แนะนำว่าให้จ้างพี่ไกด์นำทาง โดยผมได้ขอหารค่าไกด์กับพี่อีกกลุ่มหนึ่ง
มีดาวอยู่นะทุกคน วันนี้อาจจะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นแถมทะเลหมอก เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน
กี่องศา
และตอนนี้เราก็มาสู่จุดสูงสุดบนยอดดอยผ้าห่มปก
หลังจากที่เราเดินเท้ามาประมาณ 2 ชั่วโมง เราก็เดินทางมาถึงจุดสูงสุดบนยอดดอยผ้าห่มปกครับ อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 2 องศา และพลาดไม่ได้เลยกับการถ่ายดาว ถึงแม้ว่าจะเป็นเวลาใกล้เช้าแล้ว แต่ก็ยังพอเหลือดาวให้เราได้ถ่ายไว้บ้าง ดอยผ้าห่มปก เป็นดอยที่มีความสูงเป็นอันดับ2ของประเทศไทย รองจากดอยอินทนนท์ ซึ่งมีความสูงถึง 2,285 เมตรจากระดับน้ำทะเล และมีความสูงเป็นอันดับหนึ่งในประเภทของเส้นทางเดินป่า ทุกคนต่างหันหน้าไปทางเส้นสีทองที่เส้นขอบฟ้า เพื่อรอคอยการกลับมาของดวงอาทิตย์อย่างตั้งใจ กลุ่มทะเลหมอก ไม่สิ สูงขนาดนี้คงเรียกทะเลเมฆ กลุ่มทะเลเมฆที่ลอยฟุ้งขึ้นมาอยู่รอบๆยอดเขา ไม่นานดวงอาทิตย์ที่ทุกคนรอคอย ก็ค่อยๆลอยขึ้นมาจากทะเลเมฆเหล่านี้ จากความมืดมิดระหว่างเดินป่า ไม่นานแสงสีทองที่เส้นขอบฟ้าก็เริ่มฉายแสง เรือนยอดหมู่ไม้และภูเขาที่ไกลออกไปเบื้องหน้าเพียงชั่วครู่ แสงแดดส่องผ่านไอน้ำสู่น้ำค้างบนยอดหญ้า ท่ามกลางความหนาวเหน็บกับยอดเขาที่สูงเป็นอันดับ2ของประเทศไทย ถือเป็นรางวัลที่แทนความเหน็ดเหนื่อยจากการเดินขึ้นมา และได้ขึ้นชื่อว่า คุณคือผู้พิชิตยอดดอยผ้าห่มปก
ตรงปกอยู่นะ
อายุขัยคนเราที่อยู่เพียงไม่ถึง100 ปี แต่ดอยผ้าห่มปกจะคงอยู่ตลอดไปอีก100 ปี พันปี หมื่นปี จนกว่าโลกใบนี้จะสูญสลายดับสิ้นไป
ตอนมามาเป็นกรุ๊ป แต่ตอนกลับ มัวแต่ถ่ายรูปเพลิน เดินกลับคนเดียว 3 กิโล
และนี่ก็จะเป็นสภาพเส้นทางที่เราเดินทางขึ้นมาเมื่อตอนช่วงเช้ามืด โดยลักษณะเป็นป่าดิบเขา ซึ่งมีความสูงจากระดับน้ำทะเล 1,000 เมตรขึ้นไป ป่าแห่งนี้ถูกปกคลุมไปด้วยไอหมอก และมีอากาศเย็นตลอดทั้งปี ซึ่งเราจะสามารถสังเกตได้จากต้นไม้แต่ละต้นที่จะมีมอสปกคลุมอยู่ตามลำต้น และนี่ก็คือคลิปสุดท้ายของการมาเที่ยวเชียงใหม่ในปี 2023 ของผม เก็บความทรงจำดีๆเหล่านี้ไว้ เพราะไม่มีกล้องตัวใดในโลกใบนี้ที่จะสามารถจดจำความสวยงามมากไปกว่าดวงตาของเรา ขอบคุณการเดินทาง ขอบคุณทุกๆคน ขอบคุณทุกๆสิ่ง และที่สำคัญ ขอบคุณตัวเอง และขอให้สดใสแบบนี้ตลอดไป